สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้โทรหายายสาว สิรับสายบ่น้องวดก่อนนี่เจ็ดศูนย์คันบ่ถือเอามีดมาปาดคอโลดว่าซั่นแต่ว่าหมู่บ้านเพิ่นบ่ทันได้เดะล่ะ ถามอยู่ ไปเฮ็ดหยังคือบ่รับสายเนาะบัดนี้ ปกติจะอยู่นำโทรศัพท์ตลอด เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทาง YouTube ค่ะ สั่งซื้อครีมมาได้แถมลอตเตอรี่ แถมลอตเตอรี่หนึ่งใบหนึ่งชุด ซื้อสองชุดแถมสองใบ ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้ว เอ้า เจ้านะ คือว่ารับล่ะ เดี๋ยวเราก็โทรกลับมานะคันบ่รับนี่ไม่รับเดี๋ยวก็โทรกลับมาเนี่ยแปดหนึ่งหกแปดศูนย์สี่หกเก้า
ฮัลโหล
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะแม่คือนั่นตอบแท้
<laughs> กดอยู่
บ่ <laughs> เอาเลขได้มายังเลขน่ะ
อันอันจับปูว่าท่านใด
จับคู่บ่ทันได้
จ้ะ
แต่ว่าได้มาแล้วหันบ่ได้จับคู่
อืม
เอาบ่ได้
แปด
ฮะ
แปดอะแปดบน
แปดบน
แปดบนหลักหน่วยดับ
แปด
มาเป็นหลักสิบได้
แปดบน
สองดับล่าง
แปดบนบ่แม่
สองดับล่าง
ฟังจะก่อนถามแปดบนเนาะ
เออ
แปดบนหลักหยัง
ดับหลักหน่วย
ดับหลักหน่วยแปดนี่นะ
ไปหลักสิบได้
อ๋อแปดหลักสิบอ๋อโอเคแปดหลักสิบ
สองดับล่าง
แปดหลักสิบเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
สองดับล่างล้านเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
สองดับล่างบ่ได้เอาเลขดับเด้อแม่เอาเลขนี้มันสิออก <laughs>
<laughs> บอกแม่บ่ให้ตื่นแม่
สองดับล่างแปดแปดหลักสิบหลักหน่วยดับใช่ไหมเอ้า
เออ
ข่อยคือซื้อหกแปดหลายแท้แม่
คือบ่ซื้อกลับคืน
ห่วย
ซื้อกลับคืนไว้
บอกโอ้ยข่อยซื้อตั้งหลายเด้อหกแปดบ่ได้กลับละมั้งนี่อืมแปดหลักสิบสองดับล่าง
อืม
ตัวเด่นเด่นนั่นนะเอาตัวเด่นเด่นมันน่ะนะ
ไปสู้คลิปอันนั้นเขาแล้วเลยบ่ได้ได้จับคู่เลย
อ๋อ
เหยียบหน้าคือเก่าละ
อ๋อ เดี๋ยว
ฟังก็ดี
โอเค
แต่ว่าเลขกันแม่ เป็นสามร่องหาเด้
เลขเจ้าบ่แม่
นี่มันไปรับกันงวดก่อนเห็นบ่เก้ากับศูนย์กับหนึ่งเด่นเก้า ร่องหนึ่งอ่ะ
เด่น
เออมันสามตัวมันเก้าศูนย์หนึ่งมันบ่งวดว่าก่อนนั่น
เด่นสามร่องห้า
งวด งวดมันออกศูนย์เจ็ด
เด่นสามร่องห้าบ่แม่
จ้ะ
บนหรือล่างนี่
โอ้ยบางหนึ่งมันก็เป็น ออกบนนี่ล่ะ อะไรเทียก็ออกกันหลักร้อย
อืม
เก้ากับหลักร้อยเนาะวางหนึ่งก็ได้ทั้งหลัก หน่วยหลักสิบไปจังสิมันปนไปทั่วทีบมันเต้นไปเต้นมาอยู่นี่ว่ะ
ตัวร่องมันเคยออกจากเทียบ่ตัวร่อง
ห้า
แม่น ตัวร่องมันเคยออกบ่
เป็นสาม ออกแล้วเว้ยเนาะ
มัน
ตั้งงวดออกหาสองขาหาออกนับกันทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ จับคู่ตัวใดบัดนี้แม่
ทั้ง เออ จับกู
จับคู่ จับคู่ตัวใด
กะทิ หนึ่งหา
หนึ่งห้า
หนึ่งหา หาสามไปจังซี่แล้ว
ห้าสาม
มันเรียนสามเนาะ
อืม หนึ่งห้าเลขห้าก็เป็นจั่งซั้นเนาะบัดนี้ โอ้ย
เออ
หนึ่งห้า
เสียก็ได้โอ้ยเสียหนักบ่ได้กลับเลย จะเป็นซัวคักซัวเนี่ยปฏิบ่าโลด
โอ้ย อ๋อ
ซื้อเลขสวนกันหลายแล้วเป็นบ้า
บ่ เอาไปห้องนี่ใส่ละ
เก้าสามจังสิมักบ่เก้าสาม
เก้าสามเก้าเก้าสามมันมีในน้ำอยู่แม่ มันมีคน
เก้าสามบนเด้
มันมีคนให้อยู่มี มีแม่สว่างล่ะให้เก้าสามเก้าสอง
เออถือแล้ว สองศูนย์สองเก้านี่นี่สามตัวนี่ล่ะ สองศูนย์สองเก้าเก้าสามเนี่ย
เนาะ เด่นสามร่องห้า มีหนึ่งห้ามีสองศูนย์เอาสามคือบ่มีจักตัวสามมีแต่เก้าสาม
เออ นี่ตัวเนาะ
เก้าสามกับห้าสาม
ก็มีตัว
อืม จักตัวแท้ เอาสองดับล่างมันสิขึ้นบนบ่สองศูนย์นี่
มันแบบ
สองดับล่างเก้าสองศูนย์ขึ้นบนเนาะแม่เนาะกับเก้าสองสองเก้าเนาะ
เรื่องเก้าสามหาสามเลข
เก้าสามห้าสาม
เออกสิมาหนึ่งกับหนึ่งเก้าจังสิตอนนี้ตัวบนนี่แหละเขียนไว้รูดบนนี่
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งห้า
ล่างมันสิเป็น มันสิเป็นสองหก
อืมล่างเป็นสองหก
สองหก ห้าหก ที่สองว่าเอาสองดับลาง
ล่างจ้ะ
นี่ตอนนี้ซื้อสองตัว อันนี้มันเป็นหลักสิบอยู่สองได้สองหก
สี่สองสองหก
ห้าหกเท่านี้
ห้าหก
อืม
อืม เดี๋ยวเขียนให้งามๆไม่ อ๋อ
อ่อนคักบ่แดด
บ่ฮ้อนแล้วแม่ในห้องแอร์อยู่ในห้องแอร์
บ่ไปตากแดด <laughs> บ่เป็นพิษเป็นเปี้ยนติ
<laughs> ว้ายฮ้อนแฮง
นั่นล่ะก็บ่คักแต่ซั่นดอก
เด่นสาม รองห้าเมื่อวานนี้โอ้ยฮ้อนอีหลี เขามาลดกว่าเสีย้นั่นเนาะ
เอ ย เออตีคิงบ่ได้เลยเลย
ถ้า ถ้าสามมาก็สิเป็นห้าสาม
อืม
เก้าสาม บัดนี้ถ้าสองมาก็สิเป็นสองศูนย์ สองเก้า อ่า
สองหก
บัดนี้ สองหกนำอีกบ่
อ่ะ
สองหก สองหก ถ้าหนึ่งมาก็สิเป็นหนึ่งห้าหนึ่งเก้าแม่
นั่นล่ะ
หนึ่งห้าก็หลายตัวแท้
มันหลายตัวเด้เนาะ
แม่น บัดนี้ก็ห้าหกอีกละล่างแม่นบ่
เออ
ล่างบ่ห้าหกสี่สองแล้วก็สอง สองหยังอีกสอง
ล่าง
สองหก
สี่สองบ่เอามันดับล่าง
สองหก บ่ ล่างนี่ก็สิมี ห้าหก ห้าหกกับสองหกแม่นบ่
จ้ะ
สองหก อ๋อ
บนก็มีสามตัวนี่ล่ะสิบเก้าเก้าสามห้าสาม
บ่ ตัวตัวตัวเด่นมันมัน
เด่นสาม
เด่น
ร่องห้า
มีสองเก้าตัวเด่นเนาะแล้วก็เก้าสามแล้วก็ห้าสามเนาะ
เก้าสาม
อ๋อ ข้อยข้อยเด่นข้อยเด่น หนึ่งหานี่แม่
เออ
หนามาบ่
หามันมันก็สิมีสามตัวมันแต่นั่นน่ะมีตัวไหนแน่ สิคันบ่มีสามตัวบ่ถือ
มีหนึ่งศูนย์แปดจ้ะ
หนึ่งศูนย์แปด
แม่นสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนี่ยไม่มีสามตัวนี้นะ
เออ
มีหนึ่งศูนย์แปด นี่ก็สิมีแต่หนึ่งหากับหนึ่งเก้ากับสองศูนย์ตัว
อืม
เนาะ
แปดแต่บ่มี ของเขาคือมาแปด
แปด แปดกับสี่หกแปดนี่แหละแม่
สี่แปด ซื้อสี่แปดนำแน่
สี่แปดบ่
สี่แปด
งวด งวดว่าเงินซื้อคัก
แปดหก แปดหกเอาแปดไว้หลักสิบได้
เออ เออแปดหกคือเขาหูอยู่ สองดับ สองดับ
ดับล่าง
แล้วก็ ดับล่างอืม แปด มาหลักสิบเนาะ
จ้ะ
แปดมาหลักสิบ
หลักหน่วยก็ได้
แปดหลักสิบ
ไปหลักสิบได้
โอ้ยข่อยซื้ออันนั้นหลายแท้
ล่างอัน
หกแปดเนาะ
ดับสองล้านเปอร์เซ็นต์นี่
ข่อยซื้อ
แต่ว่าเลขเด่นก็ต้องมีหกกับเจ็ด
ข่อยซื้อ
คันบ่เสียก็สิแบบเก่าเลยนี่ไปฝึกไปเอาอัน ไปเอาอัน แปดหกหยับลงเอา โอ้หกแปดนี่
แปดหลักสิบ
หกแปดไปหยับลง
โอ้แปดอยู่หลักสิบ
เอาแปดหกมันเพิ่ม
หลักหน่วยมันสิเป็นหยังล่ะแม่จะว่า เป็นหนึ่งหั่นแหล้วเป็นศูนย์นั่นแหละเนาะ อ้าวสรุปว่าค่ะท่านผู้ชมเว้ากันหลายยาวกะ ตัดตอนให้ท่านผู้ชมคือเด่นสามร่องห้าบนค่ะ ห้าสามเก้าสามหนึ่งห้า แล้วก็สองศูนย์สองเก้าหนึ่งเก้าสองหกล่างห้าหกกับสองหกค่ะ หลักสิบบนคือแปดค่ะสองดับล่างเป็นแนวทางให้ท่าน ได้เลือกซื้อเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ